ถูกใจไหมครับ
ก็อยู่ว่า ปานกลาง
อะไร ปานกลาง
อืม
อุ้ยเราเจออะไร
อุ้ย หมายนี่
อุ้ยเราเจอไซบีเรียนอีกแล้ว อุ้ยเราไปดูไซบีเรียนกัน เฮ้ยไซบีเรียนไซบีเรียน สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้
สวัสดีค่ะ
เราจะมากินไอติมสุ่มไอติมเซอร์ไพรส์ไอติมเสี่ยงโชค
ครับขยับมา
นี่
ผมว่าผมแอบไปเห็นมาทำไมถุงมันใหญ่อย่างนี้อ่ะ
ให้ทุกคนล้วงมือห้ามมองห้ามเลือก
อุ้ย
ได้อะไรได้อะไร
โอริโอ
โอริโอ โอริโออีกแล้ว
โอริโอ ผมได้โอริโอ
บิงได้มินเนี่ยน
เจ็บขามากเลยโอ้โหหมีแพนด้าหมีแพนด้า
ได้ไอติมหมีแพนด้า
หามันดิ อุ้ยหอมนะหอมนะ
หอมไหม
หอมนะ หายเลยกูได้นี้
หอม
หอมนะ เอฟยังไม่ได้เสียงดวง
ได้อะไรครับ
ผมไม่ค่อยชอบอันนั้นเพราะว่ามันเหมือนแบบเอาไปแช่แล้วความกรอบของโอริโอมันหายไปอ่ะ
FC ได้อะไร
ได้นี้ เม็ด
FC ได้ไอติมไข่เม็ด
ของพี่เกได้เป็นขนมปังอ่ะ อันนั้นอะของโปรดผม
พี่เกดได้ขนมปังลาย
โอ้โห ลายนี่ อันนี้เหมือนเด็กมากเลยอ่ะ
ไหน พี่เบสกินไอติมหมีแพนด้า
อันนี้รสนี้อาเกนไม่เคยกินเลยรสเนี้ยรสเนี้ยไม่เคยกินเลย
ตอนแรกผมเคยกิน
แต่นี่คือการกินยั่วคนดู
ยั่วยั่วหน่อยกินยั่วหน่อย ได้ยินเสียงเคี้ยวกรุบกรับพร้อมกับความหวานที่แตกละลายในปาก ผสมด้วยความเย็นฉ่ำชื่นใจโอ้โห
ก็เวอร์
<laughs> พี่เกดแกะให้น้องบิงหน่อย ของน้องบิงเป็นไอติม
หยุดก่อนหยุดก่อน
ว้าวของน้องบิงเป็น
อาเกต
ไอศครีม
พ่อแบงค์พ่อแบงค์
อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มินเนี่ยน
อ๋อไอติมมินเนี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวมันเขียนว่าโอริโอด้วย
ใช่ ของน้องไบร์ทล่ะน้องไบร์ทชอบไหมครับที่ได้รสนี้ถูกใจไหม
ชอบ
ถูกใจ ถูกใจทุกคนเลยโหกินไอติมกัน
ไอติมเยอะๆแบบนี้ก็ดี นี่ FC ก็ชอบรสนี้พอดี
FC ชอบไหมครับ
มันอร่อยเนาะเปรี้ยวๆเปรี้ยวหวาน
ใช่อันนี้เป็นไข่เม็ดเลยนะเป็นเม็ดเม็ด
หวานหวานนี้หวาน
หวาน
เล็กๆอ่ะ
พี่เบสล่ะครับ ถูกใจไหมครับ
ก็อยู่ว่า ปานกลาง
อะไร ปานกลาง
เฮ้ย
โอ้ยเราเจออะไร
อุ้ย หมายนี่
อุ้ยเราเจอไซบีเรียนอีกแล้ว อุ้ยเราไปดูไซบีเรียนกัน เฮ้ยไซบีเรียนไซบีเรียน
เฮ้ยหน้าตาเหมือนเออร์เลอร์ในดิ้งดองแดดเลยอ่ะหน้าตาเหมือนเออร์เลอร์เลยอ่ะ
ใช่ใช่
หน้าตาเหมือน มันเหมือนหมาของไอเนี่ย เหมือนหมาของโอโซนเลยอะไม่ใช่ไงทาโกะไงไอตัวนั้นอะอ๋อทาโกะ
วิ่ง อ๋อชื่อทาโกะวิ่งหนีไปแล้วว่า
แล้วไอตัวน้ำตาลเนี่ย
เอ้ยฮาโกะไปเจอมา2 วันแล้ว
ใช่ทาโกะน่ารักมากน้องไบร์ทชอบไหม
เฮ้ยอีกตัวอีกตัว
โอ้ยมีอีกตัวหนึ่งด้วย
เพื่อนเพื่อนครับทาโกะเหมือน ทาโกะเหมือนเออร์เลอร์เลยครับในดิงดองแดดอ่ะ
ใช่ไหมเป็นหมาที่ช่องดิ้งดองแดดเลยอ่ะ
เหมือนเออร์เลอร์เลยอ่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
อยากช่วยพี่อุ้มนะแต่มัน กินอะไรมาเนี่ยตัวนั้นเต็มเลย